สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล วันนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ ค่าส่งเหมาเหมา70 บาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนอย่างเดียวส่งวันเสาร์นะคะ นี่คุณยาย มาให้ชม อันนี้ ทับทิมบูรพาของคุณยายเนี่ยดูดิ น้องสวยมาก คุณยายเคยเห็นสวนหนึ่งเขาลง เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงน้องข้ามปี เดี๋ยวน้องจะกัดหน้าหน้าน้องจะสวยมาก นี่คุณยายก็เลี้ยงน้องมาหลายเดือนแล้วดูดิ เนี่ย หน้าน้องเริ่มจะกัดสีมาแล้วเนี่ย หัวน้องน่าจะโตแต่คุณยายยังไม่ได้ทำจำนวนคุณยายรอดูว่าน้องกัดหน้ามาแล้วหน้าน้องจะสวยเหมือนที่คุณยายเคยดู คลิปสวนอื่นที่ลงหรือเปล่าดูหน้าน้องสวยมาก ทับทิมบูรพา ใบใหญ่มากเลยดูดิ นี่นะคะ คุณยายรอดูน้องกัดสีก่อน เดี๋ยวมาดู บอนสีที่คุณยายจะแบ่งปันนะคะ ต้นละ40 บาทนะคะ คุณยายขอ F3 ต้นขึ้นไปนะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ ค่าส่งเหมา70 บาทนะคะ ถ้า F 10 ต้น คุณยายแถม2ต้น <laughs> ต้อง F 10 ต้นนะ คุณยายแถม2ต้น เพราะค่าส่ง จะแพงมาก <laughs> แล้วคุณยายต้องมานั่งแพ็คอีก คุณยายเหนื่อย เดี๋ยวมาดูกระถางแรกเลยนะคะ ต้นละ40 บาท นี่นะคะ อับสรสวรรค์นะคะ หน้าแดงๆ ต้นที่1 ต้นที่2 ณ เมืองนนด่างนะคะ ต้นที่3 ท้าวลำไพร ต้นที่4 เจ้าปอแก้ว น้องไซส์ขนาดนี้นะ น้องยังไม่เปิดหน้ามา ต้นที่5 ศิลาหุ้มทองแผงนะ หลอดใหม่น้องมาเหลืองแล้วเนี่ย ต้นที่6 มหาชัย มหาชัยน้องจะสวยนะ แต่ บางใบน้องก็ใบน้องจะแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ต้นที่7เนี่ยคุณยายลืมเลย ต้นดำๆอันนี้ เนี่ยลืมชื่อแล้วอะ สีเทพรักษ์ <laughs> จำได้ละสีเทพรักษ์ <laughs> แล้วก็ อันนี้ เท้าลำไพแผง นี่นะคะ น้องแกแดงอย่างเดียว แล้วก็ต้นนี้น่าจะเป็น เศรษฐีสุพรรณนะ น้องเป็นกอเลยเนี่ยดูดิ รับน้องก็ไปแยกน้องเนี่ยน้องต้นเล็กแต่ว่าน้องจะเป็นพุ่มเป็นกอดีจังเลย แล้วก็ มณีล้อมเพชรลุ้นแต่ต้นนี้กระถางนี้มี2ต้นนะเผื่อเอาไปเลี้ยงลุ้นเผื่อน้องจะเปิดใบ ด่างมาพ่อแม่น้องด่าง แล้วก็องค์หญิงทอฝันนะคะนี่ ป้ายชมพูเลยไซส์ขนาดนี้แล้วนะคะไม่ใช่ต้นเล็กนะคะ แล้วก็นพเก้าด่างนะคะ แล้วก็หลวงปู่ทิมนะคะ โตไปจะสวยนะหลวงปู่ทิม แล้วก็เมืองใหม่ เมืองใบน้องจะเป็นบอนใบกลม แล้วก็สาวนครชัยศรีแผงแต่น้องติดด่างมาหน่อยๆแล้วนะ ต้นน้องโตละ แล้วก็ ศิลาแผงด่างขาวนะคะ น้องต้นขนาดนี้นะคะ ของคุณยายบอกต้นขนาดนี้ก็คือขนาดนี้ แล้วก็พันดาว ไม่แบบว่าตอนถ่ายคลิปต้นใหญ่โตโมโหลานบานทะแล่แท้แต่พอเอฟมาต้นเล็กก็จุ้ย ของคุณยายบอกของคุณยายต้นขนาดนี้ก็คือขนาดนี้อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ แล้วนี่ก็ ศิลานักปราชญ์นะคะ แล้วก็เศรษฐีสุพรรณน้องยังไม่กัดชมพูมานะคะ ต้นนี้น้องโตแล้วนะคะล้นกระถางสีแล้วเนี่ย แล้วก็ ต้นนี้นางรากสดไม่ป้ายนะคะ แต่น้องใบน้องก็สวยนะ มี2ต้นนางรากสดไม่ป้าย แต่ต้นนี้สูงละ แล้วก็ อันนี้เศรษฐีสุพรรณน้องหน้ากัดชมพูมาแล้วนะคะ แล้วนี่ก็หลวงปู่หิน หลวงปู่หินโตไปน้องจะกัดหน้าชมพูแล้วใบน้องจะห่อนะ ตอนนี้คุณยายเอฟเข้ามา50 บาท แต่คุณยายมาขาย40คุณยายได้กำไรเพียบ แล้วก็นี่ศิลาหุ้มทองแผงเขียวน้องต้นโตแล้วนะคะ ดูรากน้อง ล้นออกมาแล้ว เอาไปก็อัพให้น้อง แล้วนี่สวยมากบันดาลทรัพย์ นี่นะคะ น้องเริ่มกัดสีมากระถางนี้มี2ต้นนะคะ ต้นที่1ต้นที่2แต่นี่น้องจะเป็นหน้าดุยังไม่กัดชมพูมานะ บันดาลทรัพย์ ไซโตแล้วนะคะ นี่นะคะ กระถางละ40 บาท บอกชื่อคุณยายมา ค่าส่งเหมา70 บาทนะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์EMS นะคะ รับ10ต้นแถม2ต้นเลยนะคะ ต้นละ40เนี่ย ไม่ตกไม่ถึง40 บาทเนี่ย <laughs> ถ้ารับ10ต้น ต่อไปดูราคา80 บาท80 บาทนะคะ หน้าน้องสวยเนี่ย อันนี้ศิลาหุ้มทองนะคะ แต่น้องไซส์ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เทพฝ่ายลุง หน้าสวย80 บาท แล้วก็ของขวัญ แล้วก็มณีล้อมเพชรแผงนะคะ น้องด่าง ต้นที่1มณีล้อมเพชรแผงต้นที่2อับสรสวรรค์ ไซโตแล้วนะคะ ล้นกระถางแล้ว แล้วก็ มังกรทอง แต่นี่น้องเริ่มจะกัดสีมาแล้วนะคะ80 บาท แล้วก็นาลีบูรพานะคะ ต้นนี้คุณยายแยกมาหัวน้องเท่านิ้วโป้งแล้วเนี่ย แต่น้องมี2ใบ แต่น้องมีหัวละ80 บาท ต่อไปราคา150อยู่ในกระถาง6นะคะ กำปั่นทองนะคะ หน้าสวยๆเลย อยู่ในกระถาง6นะคะ150แล้วก็ไก่แก้วสวรรค์ ไก่แก้วสวรรค์อยู่ในกระถาง6น้อง กัดสีมาแล้วนะคะ นี่หน้าน้องสวยมาก แล้วก็สาวนครชัยศรี นี่นะคะ หน้าสวยมาก คุณยายอัพไซส์6ละ150 บาท แล้วก็ ศิลาหุ้มทองหน้าสวยนะคะอยู่ในกระถาง6น้องต้นขนาดนี้นะคะเพราะคุณยายอัพน้องน้องจะได้โตไว150แล้วก็ ลืมชื่อ แล้วก็ นี่เมืองนครชุมนะคะน้องเริ่มโตแล้ว150บาท แล้วก็ ปราสาททองนะคะอยู่ในกระถาง650แล้วก็สาวนครชัยศรีอีกหนึ่งกระถางนะคะนี่ อยู่ในกระถาง650บาทแล้วก็พรหมพิมาน อยู่ในกระถาง6ล้นๆนะคะมี2ต้นนะคะ150บาท อ๋อตอนนี้อัปสรสวรรค์นะคะ150บาทอยู่ในกระถาง6แล้วก็เจ้าลิงน้อยหนุมานประสานกายอยู่ในกระถาง6โตๆเลยนะคะตอนนี้200บาทแล้วก็ อันนี้ ศิลานักปราชญ์ด่างนะคะ200บาทอยู่ในกระถาง6แล้วนี่ก็ มาทองมาลินนะคะ300บาทน้องเป็นบอลด่างเหลืองนะคะน้องโตไปสวยนิสัยแม่พันธุ์นะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะคุณยายส่งวันเสาร์นะคะแพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ MS นะคะ ค่าส่งเหมาเหมามีแต่ระบบโอนอย่างเดียวนะคะคลิปนี้คุณยายขอจบไปก่อนมีความสุขสนุกกับการชมบอนสีนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายคาโลด้วยนะคะ กดนิ้วโป้งเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ